ไม่ลดแน่นอนนะครับ จริงๆผมมีเงินอยู่หน่อยหนึ่งนะที่เวียดนามตอนหลังก็ขายหุ้นบางตัวไปอะไรไป แต่ก็จะไม่มากนะฮะ
อืม
ไม่มาก
ครับ
เป็นเงินสดอยู่แล้วก็อีกแป๊บหนึ่งอ่ะ ผมว่าจะกลับไปซื้อ แต่เป็นเงินของเวียดนามนะเงินที่ขายที่เวียดนามเงินปันผลที่เวียดนาม
อื ม
ก็จะกลับไปซื้อละเพราะว่าจะไม่รอ เพราะว่าหุ้นที่เราถืออยู่ที่เราคิดว่ามันจริงๆไม่ได้ถูกผลกระทบมากนะแม้กระทั่งมีเรื่องนี้เพราะว่าอย่างเช่นพูดกันตรงๆก็อย่างเขาเรียกว่า
อ๋อ
service นะ service อันเนี้ยยังไม่โดนภาษีนะอย่างศูนย์ ภาษีไม่อะไรอยู่ไม่ได้เสียแบบนั้นอยู่ คือสิ่งที่ทรัมป์ประกาศนะไม่ได้รวม service ซึ่งบริษัทนี้ก็ขาย service ที่อเมริกา
อืม
ตัวใหญ่ก็เป็นเทคโนโลยีอย่างที่เรารู้จักกันนะ ก็จะกลับไปซื้อนะ แล้วก็คิดว่า เราเห็นเปิดไพ่รอบนี้ออกมาเนี่ยเราคิดว่า ยังไงเนี่ยเวียดนามเนี่ยมันอเมริกา จะทิ้งหรือจะดีดให้ไปอยู่ฝั่งจีนไม่ได้ นะเพราะว่าหนึ่งเขา significant พอสมควรนะ คนร้อยล้านแล้วก็ส่งออกไปขนาดนั้นนะโอเคจำนวนเยอะก็มาจากจีนนะแต่ว่าเกมตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นเกมอีกขั้นหนึ่งที่ว่าตอนระหว่างเจรจาเนี่ยผมเชื่อว่าทางอเมริกาก็จะบอกให้เวียดนามบอกว่าเฮ้ยบริษัทไหนที่มีฐานมาจากจีน นู่นนี่นะ จะต้องโดนหรืออะไรบางอย่างหรือต้องคิดภาษีอีกเกรดหนึ่งหรือให้เวียดนามคัดไว้เลยว่าอันนี้ไม่ให้ผ่านอะไรเงี้ยนะถ้าผ่านก็ต้องไปเสียภาษีแบบจีน อันนี้เราไม่รู้นะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยนาทีเนี่ยเวียดนามเป็นอะไรที่ อเมริกาอยากได้มากเพราะว่าอยู่หน้าบ้านเลยนะ กันยกเว้นพวก ประเทศเจริญแล้วอย่างญี่ปุ่นอย่างเกาหลีพวกนี้ยังไงเขาก็อยู่ฝั่งอเมริกาแต่เวียดนามเนี่ยอยู่ใกล้แถวนี้เพราะฉะนั้นเขาต้องการให้เป็นพวกเขาอีกรายหนึ่งเพราะอย่างเมืองไทยเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเมืองไทยเราก้ำกึ่งละจริงๆเมืองไทยเราถ้าต้องเลือกจริงๆอาจจะไปฝั่งจีนเลยซ้ำไปนะแต่เวียดนามเนี่ย เขารู้ว่าคนส่วนใหญ่ของเวียดนามเนี่ยเลือกอเมริกาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาได้เปรียบตรงนี้ แม้กระทั่งสีจิ้นผิงมาเวียดนามเนี่ยจริงๆผมถามคำถามนี้ว่า คือทุกวันเนี่ยใครเสียเปรียบใครได้เปรียบ ใช่ไหมจีนได้เปรียบเยอะแยะเลย ใช่ไหม จีนจะมีอะไรให้เวียดนามได้ ถูกไหมมันยากไงเพราะว่าสินค้าเวียดนามไม่ได้เป็นที่ต้องการของจีน นะในขณะที่สินค้าจีนน่ะเป็นที่ต้องการของเวียดนาม ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันยากเหมือนกันที่จะบอกว่าเฮ้ย นะ มาแล้วได้อะไรติดไม้ติดมือไปเยอะแยะเนี่ยคงยากละเพราะเวียดนามบอกว่าโอ้ยทุกวันนี้แล้วก็ เราประกาศดูการค้าคุณบักโกรกแล้ว ไม่ต้องพูดถึงไทยนะ ตัวเลขของไทยนี่มันแปลกนะ ปรากฏว่าสิ่งที่เราขาดดุลการค้ากับจีนเนี่ย มากกว่าสิ่งที่เราได้เปรียบดุลการค้ากับอเมริกาด้วยซ้ำไป ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณจะมาหาเราจะมาเอาจากเราอีกเหรอมันไม่มีทางหรอกใช่ไหมแล้วคุณจะให้อะไรเรา ซึ่งก็ยากอีกแหละเพราะว่า เขาแบบเดียวกับเราเขามีเทคโนโลยีทุกอย่างแต่มีการมีต้นทุนที่ถูกกว่ามีอะไรที่อะไรกว่าทุกวันเนี่ยผมถามจริงๆนะ SME บ้านเราอ่ะ ร้องจะตายอยู่แล้วว่าเนี่ยทุกวันนี้จะขายสินค้ายังไงผลิตออกมานี่ขายไม่ได้เดี๋ยวนี้จะต้องปิดตัวเป็นแถวๆนะเพราะว่าแล้วเขาเล่นส่งมาแบบโอเคก็บอกเดี๋ยวว่าจะทำรถยนต์ทำอะไรมาให้เร็วเลยอะไร อะไรนะโลจิสติกจะได้ดีนู่นนี่ ทำเข้ามาแทนที่จะเป็นช่วยนะกลายเป็นว่า ช่วยให้สินค้าจีนเนี่ยขายที่เวียดนามขายที่ประเทศไทยถูกลงไปอีก แล้วคุณจะเอาอะไร มาขายให้เขาเพราะของเขา หมายการขาดดุลการค้ากับจีนเนี่ยมันจะดีขึ้นยังไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นเกมอย่างนี้มันตอนหลังๆนี่เราก็ต้องดูว่าโอ้ย นะสร้างไปสร้างไปกลายเป็นว่าตอนนี้เขาส่งสินค้าจากเมืองจีน ภาษีก็บางทีไม่เสียด้วยเพราะว่าเป็นอีคอมเมิร์ซเป็นอะไรแล้วก็ขายอุตลุดแข่งกับสิ่งที่คุณผลิตในประเทศไทยอยู่หน้าบ้านเนี่ยก็ยังขายถูกกว่าคุณเลย เพราะฉะนั้นจริงๆงานเนี่ยมันเวียดนามถึงบอกว่าเวียดนามอยู่ใน position ที่เขาบอกว่าเขายอมกับอเมริกาเนี่ย ดีที่สุดละไม่ได้ไปคิดอย่างอื่นเลยใช่ไหม นะ ถ้าหลายอย่างพูดง่ายๆ ครับก็คือทำให้เราคิดว่าเวียดนามเนี่ยยังไงซะเนี่ยผมว่าเขาต้องได้ดีลดีกว่าคนอื่นในระดับหนึ่งและเนื่องจากเขาเก่งเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยอเมริกาก็ต้องซื้อของแพงขึ้น แต่ว่าเวียดนามจะชนะเพราะว่าเขาภาษีเขาถูก จะชนะจีนได้เข้าใจไหม นี่ก็เลยเป็นอะไรซึ่งเราคิดว่าเวียดนามเนี่ยยังไม่หลุดกรอบไปหรอกเวียดนามยังอยู่ในเส้นทางที่จะเติบโตเร็วต่อไปอีกค่อนข้างนานนะเพราะว่าจะเข้าไปอยู่ใน
อืม อืม
circle ของอเมริกามากขึ้น ซึ่งประวัติศาสตร์ก็บอกแล้วว่าคนที่อยู่ใน circle ของอเมริกาเนี่ย มักจะรวยเร็วนะ ครับ เหมือนกับสมัยก่อนนะถ้าอยู่ใน
อืมครับแต่ว่า อืม
circle ของคนอื่นเนี่ยมันไม่รวยไง
อืม
ครับ
อืมครับแต่ว่าอย่างฝั่งของคุณทรัมป์อะครับที่ก่อนหน้านั้นที่เขาบอกว่าต่อให้หรือคุณนาวาโรอะครับที่บอกว่าเวียดนามลดภาษีเหลือ0%ก็ยังไม่พอ อาจารย์ตีความยังไงครับเขาต้องการอะไรมากกว่านั้นเหรอครับหรือมิติไหนอะครับอา
ใช่ใช่ก็นี่ไง ที่ผมพูดไงว่าสิ่งที่เขากลัวที่สุดก็คือว่า มาจากเมืองจีนแล้วก็ชุบตัวนิดหน่อยกลายเป็นสินค้าเวียดนามส่งไปที่อเมริกา
อา โอเค
เพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะผมว่าเขาต้องตั้งเกณฑ์อันนี้เลยว่าคุณต้องไปตรวจสอบเลยว่า content มันมาจากไหนถ้าบอก 80% 90% มันเป็นของจีนคุณมา เติมหน้าเติมอะไรนิดนึงแล้วก็ส่งออกเนี่ย คุณจะต้องโดนภาษีจีนหมายความว่าเขาจะคิดภาษีอีกอันหนึ่ง นอกจากคุณพิสูจน์ได้คุณต้องมีหลักแหล่งนะว่า บริษัทเนี่ยมันจริงของเวียดนามหรือของประเทศอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวกับจีนใช่ไหมเช่นเป็นของอเมริกาเองใช่ไหมอย่างเนี้ยมันอาจจะบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ก็ภาษีใช้ภาษี ที่จะโตเจรจากันได้เช่น 15% 10% 15% ก็ว่าไปใช่ไหมแต่ถ้าคุณเป็นจีนเมื่อไหร่โดนเต็ม อะไรเงี้ยถ้าเป็น local 100% อาจจะถูกออกมาอีกผมไม่รู้อันเนี้ยคือดีลที่เขาต้องการเพราะเขาบอกว่า 0% ไม่มีความหมายหรอกเพราะว่าคุณซื้อของอเมริกาน้อยมาก